สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือ ตำบลคำเตย อำเภอไทยเจริญ จังหวัดยโสธรนะครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับมาชมบรรยากาศร่วมกันนะครับแจ้งวันหยุดนะครับไม่มีหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเอาวันนี้งัวยังเข้าสนามหน่อยอยู่นะครับ ครับ อ่าเวียดนามซื้องัวเนื้อนะครับซื้อหลายอยู่นะครับ อ่าตัวใหญ่ๆกับราคาหลอดสามอยู่นะครับ งัวงัวงัวเนื้อนะครับอ้วนๆใหญ่ๆสูงร้อยสามหาบวกนะครับ ร้อยสามหาร้อยสี่สิบนะครับอ้วนๆใหญ่ๆนะครับ ราคาหลอดสามหมื่นนะครับ ไปไปยางเลาะเบิ่งกันนะมีงัวเลี้ยงบ่นะครับ แม่ลูกลูกตัวเมียนะครับแม่กระท้องนะครับ สองตัวสามหัวใจนะครับสูงร้อย สามสิบเองนะครับ ลูกสาวสูงร้อยยี่สิบห้าครับ สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าพันเดี๋ยวมียางพาไปเบิ่ง อ่ะอย่างนะครับอ่าแม่เครื่องเหลืองนะครับ เครื่องเหลืองอมนะครับลูกเครื่องเหลืองอมนะครับ
คนไทยบ่เคยเห็นบ่เคยเห็นแก
ครับ
คิดเป็นบ่ว่า
สองตัวสามหัวใจนะครับ
หัดเอาผมบ่หัดบ่ยาก ค่อยว่านะวัน
อืม
มันมาฮอดนะ
ครับ
ทำยังไงพ่อว่าซั่นเฮ้ยภาษาเขาใส่สอบเอาใส่
ใส่เบอร์นะครับ
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
หนึ่งสามหนึ่ง
หนึ่งสามหนึ่ง
เก้าหกห้าศูนย์
เก้าหกห้าศูนย์นะครับสนใจโทรมาสอบถามนะครับ เมียลูก ลูกตัวเมียนะครับเมียกระท้องนะครับ
บ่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 เป็นเนี่ยเขาบ่เล่าเล่าคือข่อยบ่
นะครับ
บ่จากจากภาษาผมเมียมันบอกฟังกันจัง
เอามื่อนี้งัวเลี้ยงค่อนข้างจะ เงียบเงียบเอื่อยๆเฉยๆนะครับมื่อนี้นะครับ แม่ลูกแบบงัวห่างๆกันสิมีอยู่ในว่าคนขายบ่มีนะครับ มื้อนี้บ่มีคนขายนะ บ่อยากไปส่งมั้งนะครับ มื้อนี้ ครับมีแต่งัวนะครับ แต่งัวคนขายบ่อยู่มี <laughs> คนขายบ่อยู่นะครับคนขายแบบ นะครับนิ่งๆเอื่อยๆเฉยๆนะครับมื้อนี้นะครับ แม่ลูกลูกแม่ สองหมื่นพันเลยนะ <laughs> แดงดีเนาะร้อย ร้อย ยี่สิบห้าบวกร้อยสามสิบนะครับ ร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยสามสิบนะแม่ลูกลูกแม่เครื่องดำๆนะครับ ลูกงามนะครับ แม่โครงสร้างบ่ค่อยได้ปานใด แต่ว่าโครงสร้างลูกดีนะครับโคมเหนียวที่ลูกนึง เป็นตอนราคากันอยู่นะครับ
มาได้
เด็กน้อยๆนะครับ
ครับนิดหน่อยเอาเอาจ้า
สาวน้อยสูงร้อยยี่สิบนะครับร้อยสิบห้าบวกร้อยยี่สิบนะครับ
คู่นี้ครับอยากสองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพันตกตัวละหมื่น
อันนี้หนูธรรมชาติเลยครับ
หมื่นสอง หัวโล้นธรรมชาติเครื่องดำตัวแดงๆครับ
เครื่องดำเบิร์ดตัวครับ
นะครับ หัวโล้นธรรมชาติครับ สาวหาครับตกตัวละหมื่นสอง เอาราคาประมาณหมื่นสองหมื่นสามนะครับสองตัวคู่นี้นะครับ นะครับ คู่นี้ สองหมื่นห้าพันนะครับ ครับสูงประมาณร้อยสามร้อยยี่สิบ เบิ่งเครื่องนะครับ
ส่งฟรีร้อยโล
นะครับ
ฮะ ได้ยินเตรียมเตรียมหาพันเดี๋ยวมาเอา
<laughs> ครับ ใส่เบอร์นะครับผม
ศูนย์แปดสองเจ็ดสี่เก้าเก้าหนึ่งสามสาม
ครับสนใจก็โทรมาสอบถามมันได้ผมนะครับ
นี่ครับ
สองตัวครับ
คู่นี่อยากสองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้านะครับ
ครับ
งาม ตัวนี้หัวโล้นธรรมชาตินะครับตัวนั้นมีเขาตุ่มเขานั่นนะครับ ตกตัวละหมื่นตกตัวหมื่นสองกว่านะครับหมื่นสาม แยกตัวเพิ่นว่าขายหมื่นสามครับ ไปเป็นครูเพิ่นส่งฟรีร้อยโลนะครับมื้อนี้บรรยากาศเฮ็ดใบซื้อขายก็ คึกคักคือเก่านะครับ คุณพ่อมันก็มาเขียนใบให้คือเก่านะครับ ครับ มื้อนี้งัวเข้าสนามประมาณแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ครับ แต่ว่าเวียดนามก็ซื้องัวหลายอยู่นะครับ แม่ลูก สองหมื่นสามพัน แม่ลูกลูกตัวเมียเครื่องดำนะครับนมซี สูงประมาณร้อยสามนะครับ นมซีบ่มีติงนะครับ นมดีนมซีเครื่องดำๆนะครับ ครับ ตัวแดงนะครับขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำนะครับทาหยีนงามนะ วันนี้ในห่างมันยัง นะครับ เศร้าสาม ครบนี่แม่นมัน ครบนี่จะบาทอะไร นะครับสองหมื่นหกพันห้าร้อย สูงร้อยสี่นั่นนะครับ โอ้โหยอกกัน แม่ลูกลูกตัวผู้นั่นนะครับสูงใหญ่นะครับ ครับ สามหกห้าร้อยอ๋อ ท่ายืนงามเนี่ยนมซีนมดีนะนมนมดี นะครับ ลูกผูนะครับ สองหมื่นหกพันห้าร้อย ครับเครื่องดำใหญ่ๆนะครับ ลูกรอเงินเงิน สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์แปดห้า
ศูนย์สี่หก
ศูนย์สี่หก
ห้าหกศูนย์ห้า
ห้าหกศูนย์ห้านะครับสนใจโทรมาสอบถามเรื่องนั้นครับเอาใหญ่เนี่ย ครับ เบิ่งนะครับ ใหญ่ยาวนะครับ ร้อยสี่สิบบวกนะครับ ลูกกับหนังเนื้อแน่นๆนะครับลูก โครงสร้างโครงสร้างเนี่ย ครับดี กัด กัดสาวหน่อยน้องสูงประมาณร้อยยี่ ค่าเจ้าบาทนะครับ แปดพันนะครับกัดนะครับ โครงสร้างได้อยู่เด้โครงสร้างโครงสร้างได้อยู่นะครับ กัดกัดพี่น้องแปดพันนะครับ ครับ ขาดน้ำเลี้ยงจักหน่อยนะครับสูงประมาณร้อยยี่นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ ศูนย์แปดเก้า สองแปดหก ห้าสามหกเก้าสนใจเข้ามาสอบถามตรงนี้ กัด ครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยเห็นเขาตลาดแบบนั่นครับ แปดพันนะครับ ครับ นะครับ เคยเคยเป็นตุ่มมาหน่อยหนึ่งนะครับแต่ว่าแผลหายแล้วนะครับ งัวเนื้อนะครับ เหล่เนื้อ แต่ว่ากัดบ่มีนะครับช่วงนี้นะครับหายากนะครับ งัวไทยเห็นอยู่ตัวหนึ่งแต่ว่าบ่เห็นเจ้าของนะครับ นั่นแก่งงัวไทยนะครับ มามีงัวไทยสองตัวอันนี้คือเป็นแต่อ่างเขาเสร็จแล้วพวกนี้ ครับมีอยู่เด้อพี่น้องงัวไทยแต่ว่าบ่เห็นบ่เห็นเจ้าของนะครับ <laughs> ครับ บ่เห็นเจ้าของ เป็นแต่เป็นแม่ม่านเนี่ยอ้วนตับเลยนะครับ เจ้าของบ่มีนะครับ ห่างเวียดนามกับต่อราคางัวนะครับงัวใหญ่งัวเนื้อนะครับ ใส่นี่รอดสามหมื่นนะเวียดนามซื้อนะครับ ครับห่างเวียดนามมันต่ออยู่นะครับ ครับ เวียดนามซื้องัวอ้วนนะครับบ่ซื้องัวท้องนะครับ ครับ ครับงัวเนื้อขายดีนะครับ เวียดนามซื้อนะครับแต่ว่าก็ซื้อนะครับ รอดหลักสามนะครับเมื่อนี้นะครับ ครับ
แฟงหลายแน่
วัวเนื้อวัวเนื้อเนาะ
ขายขายบ่ได้
ครับ ครับมื้อนี้ งัวบางตานะครับ ผู้ชมกับพ่อมีอยู่นะครับ ครับ สนามคำเตยผู้ชมหลายคือเก่านะครับนะผู้ชมกับมาเบิ่งงัวเบิ่งควายเลยแต่ว่าช่วงนี้งัวนะครับ อยากหน่อยอยากหน่อยนะครับ ช่วงปลายปีนะครับ ค่าหญ้าเกี่ยวเขาเก็บฟางอยู่นะครับ สี่หมื่นห้าพันประกันท้องสันนะครับใหญ่นะสูงร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับ รุ่นนี้นะครับ สี่หมื่นห้าพันสนใจนี่ติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
หนึ่งศูนย์หนึ่ง
สองศูนย์ห้าเจ็ด
สองศูนย์ห้าเจ็ดนะครับสนใจโทรมาสอบถามมันแดงดีนะครับ ขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำนะ ใหญ่ครับ อ่ะว่างามพอได้เบิ่งนะครับนี่ครับ ครับเตียงดีบ่ นะ